สเก็ตบอร์ดใครวะเนี่ย ไม่มีของใคร โอ้โห paint ลายเท่ซะด้วย อืม เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้ยร้อนแต่เช้าเลย โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน เฮ้ย สเก็ตบอร์ดใครวะเนี่ย ไม่มีของใคร โอ้โห paint ลายเท่ซะด้วย ถึงแม้มันจะเก่านิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เท่ดีนะเนี่ย ถ้าไม่มีของใคร แล้วก็เอาเลยละกัน อืม อย่างเท่เลยว่ะเราอ่ะ อืม ไหนลองดูหน่อยดิ อืม โอ้ย อืม อย่างนี้ดิ อืม ไหนลองเอาไปอวดเพื่อนๆดิ ต้องอิจฉาแน่ๆเลย สวัสดีทุกคนเรามี ไม่เห็นมีใครเลย จะเอาสเก็ตบอร์ดมาอวดสักหน่อย แล้วไปไหนกันหมดวะ หรือว่าทุกคนแกล้งเราอีกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด ว่าระวังแบบนี้มันจะหล่น งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ไม่มีใครมาเล่นเกมดีกว่า นี่อืม เลยเข้าเลยเพื่อนเข้าเลย อืมอันนี้แหละเข้าเลยเข้าเลยเอาเลยเอออืมเอาเลย เฮ้ย ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ หรือว่าตรงนี้มันเป็นทางลาดวะมันก็เลยไหลลงมา เป็นไปได้เพราะเราอะเก่งวิทยาศาสตร์อืมคนเก่งอยู่แล้ว ถึงว่าทำไมถึงมันไหลมาตรงนี้ เอ้ยเอียงอืมก็ได้ เล่นเกมต่อดีกว่า เออเอาเลย เข้าเลยเข้าเลย เสียงอะไรวะ ก็อยู่ที่เดิมนี่ หูฝาดแน่ๆเลย เอ้ย ดีกว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยนั่นใครวะ ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันมันช่วยด้วยเฮ้ย ฝันไม่เอาเนี่ย ไปเข้าน้ำดีกว่า เฮ้ย เอ้าไม่มีใคร เฮ้ย เฮ้ย สเก็ตบอร์ดหายไปไหนวะ ก็ไม่มีนี่ หรือว่าจะมีคนเข้ามาในห้องแล้วเอาสเก็ตบอร์ดไปแน่ๆเลยอย่าให้รู้นะเป็นใครอ่ะอุตส่าห์ไปเจอมา อยู่ไหนวะ จะหายไปได้ไงวะเนี่ย ไอ้ไททันต้องแกล้งกันแน่ๆเลย ไปดูที่สนามดีกว่า อยู่ไหนวะ ที่สนามก็ไม่มีใครนี่หว่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย มันเลื่อนมาได้ไง ว่ามีใครแอบแถวนี้วะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ไป กัน ไม่ต้องเข้าห้องเรียนละเดินเรียนเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ตรงนี้นี่แหละ เอ้ย เนี่ยอย่างนี้แหละ อืม ไป เอ้ย อืม นี่แหละ ไป เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บตูดโอ้ย โอ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้ว เจ็บตัวเลยลืมแล้วว่าเล่นยังไง ตูดโอ้ย เอ๊ะ มันมีตัวอักษรอะไรแปลกๆวะ ตัวอักษรอะไรวะ อักษรอะไรวะ R I P แปลไม่ออกว่ะ ถามออสการ์ดีกว่ามันเป็นฝรั่ง ออสการ์ R I P จุดแปลว่าอะไรวะ คำที่ไว้อาลัยสำหรับคนที่ตายไปแล้วฮะจริงเหรอ อย่าบอกนะว่าสเก็ตบอร์ดเนี้ยเป็นของคนตาย เอาเลยเอออืมเอาเลย เฮ้ย ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เฮ้ย เอ้าไม่มีใคร เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่เอาแล้วเว้ย ทิ้งมันตรงนี้แหละไปละ โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย อยู่อยู่นี่นี่ไงวะ อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันวะ หวังว่าจะไม่ตามอีกนะ เฮ้ย มันมันอยู่นี่ได้ไงวะ เฮ้ย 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 อยู่นี่ได้ไงวะ เฮ้ย โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ยเฮ้ย มันมาได้ไงวะเนี่ย น่าจะไม่มาแล้วมั้งเข้าป่าขนาดเนี้ย เฮ้ย มันมาตรงนี้ได้ไงวะ เฮ้ย มันมามานะขอร้อง โคตรเหนื่อยเลย วิ่งทั้งวันแล้วเนี่ย น่ากลัวชะมัดเอ็นสเก็ตบอร์ดผีสิง อะไรวะเนี่ยมาอีกแล้วเหรอเอ้ย เฮ้ยไม่ เอ้ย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 
ทำอะไร
เราฝันเห็นสเก็ตบอร์ดอะตามมาทุกที่เลย
สเก็ตบอร์ด
โอเคปะ
เอ่ม ทำไมสภาพมันดูแบบ ยับเยินขนาดนี้
เป็นของผมที่ใช้แล้วอ่ะพี่บัว ผมขายร้อยหนึ่งแล้วพอ
เอาแล้วกัน จะได้มีอะไรเล่นสักหน่อย เฮ้ย ดีใจจังเลยลองเล่นสักหน่อยดีกว่า เฮ้ย มันหน้าตาเป็นยังไงอะ
แบบมันจะเป็นสเก็ตบอร์ดเก่าๆพ่นสีแล้วก็ตัวอักษรสีดำ อาร์ ไอ พี แล้วก็จุดอะ
ใช่ใช่แน่มันกลับมาแล้วเนี่ย
กลับมานี่หมายความว่าอะไรเนี่ย
ก็ อันนั้นน่ะมันเป็นสเก็ตบอร์ดที่ฉันซื้อมาจากไททัน และมันเป็นอะสเก็ตบอร์ดผีสิงซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าในนั้นน่ะมันมีผีสิงอยู่เพราะเราเองอะก็เคยโดนมันหลอกเหมือนกัน
สู้ทำไม
ก็มีอะไรนี่น่ะ คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย แต่มันเลื่อนเอวอะ
เฮ้ย
ว่าแต่นายไปเจอมันได้ไงอะ
ฉันไม่ได้เจอฉันฝัน
ฝันในสเก็ตบอร์ดนั้นเหรอแปลกจัง
นั่นน่ะสิมันมาเข้าฝันฉันได้ไงวะ
นั่นน่ะดิเธอไม่เคยเจอมันซะด้วยซ้ำแต่ถือว่านายโชคดีแล้วกันที่ไม่ได้เจอมันจริงๆอ่ะไปกลับบ้านได้แล้ว
ขอบคุณมากนะ แล้วเนี่ย ฝันแปลกมากเลย โอ้ย โชคดีเมื่อกี้มันก็แค่ฝัน เฮ้ย ถ้ามันเหมือนในฝันยังวะ แล้วก็ไม่ได้ฝันนี่ว่าแสดงว่าสเก็ตบอร์ดนี้ต้องเป็นของจริง เฮ้ย